ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดใหญ่โพหักเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะครับ โดยศิลปะที่หน้าบันเนี่ยก็จะเป็นศิลปะพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถในยุคที่ 2 นะครับ หลังจากพระอุโบสถยุคแรกก็คือวิหารอุดที่เราได้ไปดูกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีใบเสมานะครับ แล้วก็จะมี ช่องใบเสมาด้วยนะครับ จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เป็นใบเสมานะครับ แล้วก็ บานประตูจะมีการแกะสลักลวดลายด้วยนะครับเนี่ยช่องใบเสมาอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับ เพราะว่ามีพระอุโบสถนะครับถึง 3 ยุคกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าหายากมากๆนะครับ ก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่วัดใหญ่โพหักนะครับ